เกมนี้ตึงจัดโดนลุมซ้ายขวาหน้าหลังจะรอดได้ไหมเนี่ย กดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ไงมันคือเคิร์ด เฉยๆเอา ยังไม่ได้ด่านะตัวเองเอิร์ธมันบอกเขาอ่ะ
เอามึงใครเนี่ย เออจะว่าคนอื่นเพื่ออะไร
@เอิร์ธปฐพีใช่พี่ไหมครับ
<laughs>
ชื่อคุ้นคุ้น
เท้าขึ้นเอิร์ธเท้าขึ้น
เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้น
ตัวนี้ ตามมา
น้องตัวเอง
เท้า
เฮ้ยเท้าสนอง
ข้างในนี่แหละข้างในนี่แหละ
ถ้าหาคนไม่เจอนะ เท้าขึ้นไหมอ่ะ
ไม่มันน่าจะออกไปฝั่งซ้ายข้างล่างละ
นี่ไงข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยบินไปไหนวะ อ๋อนี่ไงข้างล่าง
เออเจ็บมาก
น่าจะโดนแมงกูดาวหรือเปล่า
ไม่โดน
อ๋อเอิร์ธปิดไอ้บอไม่นะคิว เย้
สวย
วันไหนถ้าว่างเดี๋ยวไปดูด้วย
แมวอยากดูกับเธอ ตัวเองมันมีตัวเพิ่งลงด้วย
เว้ยคิวกู ถ้ากดผีมันจะเข้ามิติด้วยเปล่าวะ
ได้
มาดิเม็ดเดียวเอ้ยแต่งตัวเหมือนน้องมิวเลย
ฮะ
แต่งตัวเหมือนน้องมิวเลยเหมือนกันเป๊ะเลย
จริงเหรอ
เออ
อ้าวเชื่อมอยู่ครับ โอ้ย
ซื้อให้เขาล่าตัวเองปะคะ
อะไรคือโคตรเก่ง เจมีรถสปอร์ตด้วยยาเอิ
ได้
ร์ธ
ซื้อให้เขาล่าอะไรคิวผมครับคุณอ่ะ อย่ายิงรถดิเราจะ
ยา
มีตัวลงไหมบนหลังคา นะ
เอ้ากำลังจะได้คิวเลยตัวเองอะ
อดฮะ
ใจร้ายนายบอกจะแบ่งคิวให้กันไง
ก็เมื่อกี้เอ็มันจะยิงเขาก็เลยยิงก่อน
อ๋อ เฮ้ยเต้มีแมงกู
รถซื้อแบบ มีตัว วิเธอหลังมาปิดบอลหลังด้วยซ้ายซ้ายซ้ายดึงเธอเอาตัวซ้ายนะเดี๋ยวเขาเอาตัวขวาให้มาละ
โอเค เฮ้ยเอามาหน่อย สวย ฮะไม่ใช่นี่หว่า
มาเด
สวย
ดาวยัง
ดันแล้วครับเธอมันมีอีก
ดาว พี่กระสุนไม่ช่ำเลยวะ หมดยังเธอ
หมด
หมดแล้วมั้ง ไปทัน
โอ้
โด 1,000 ถ้ามีหัว
รถแรงอยู่
โอเค
มงกุฎ
โทนี่รักเลย
มี
มีจ่าย
U E ชิเพน มาเด
อ่ะ
แม่งยืนมอบเลย
ขอแบบแท้ไม่ปลอม
<laughs> ยืนมอบเลย ของแท้ดิ ของปลอมอะไร เธอรถเราไปไหนวะ
นี่นี่ตรงนี้
รถแม่งแหกโค้งเมื่อกี้ ข้อกระสุนซ่องไอเดี๋ยวโอ้ยเอิร์ธอะไรมา อะไร ขอกระสุนลูกซองหน่อยใครมีมั่งมีเยอะเปล่าใครมีเยอะขอ
โยไม่ใช่
จะ
หน่อย
รถ
หมดแล้วอ่ะตัวเอง
โยไม่ใช่รถ ถังเทอร์โบไปเอิร์ธถังเทอร์โบไปเทอร์โบดิเออ ฉลาดเลยดิน้อง
มันเหลือแค่16คนนั้นเองอ๋ออ๋อเพื่ออะไรวะ <laughs> คือสองคนนี้จะทำเพื่ออะไร
เออมันไหวไหมวะเอิร์ธเอ้ยตัวมามีตัว
เตมีคน
ไป
อยู่ในบ้าน เธอ
จะออกหลังบ้าน
โอ้ย
นี่เลย เปล่า
ไอ้
ไม่ไงเอิร์ธมันจะเอาเขาก็เลยยิงก่อนนะ พี่ปอกแปลกมาดูช่องพี่แนนมาดูโคตรน้อยคนดูพี่เยอะจัดใช่เหรอ
ถ้าเขาไม่ได้สองคิวนะเต็ง
มาเด ได้ ทำไมจะไม่ได้สองเขียว นี่ไงเธอมันลงแล้วบนบ้านข้างบนเนี่ย
ไหน
ตัวลงใหม่ด้วยสองตัวเลย
คะ
นี่เนี่ย
อ่า
เข้าไปไหนหรอวะ
อยู่ข้างข้างเหรอ
เฮ้ยป๋องมีคน donate มา
GM R ลูกน้อง
GM ตกลูกน้องเท็ดดี้
ที่ 100
เดี๋ยว
100
ทั้งตีขอไรอีก
เดี๋ยวเต็งขอ
ขอ
อ่ะ
อย่าง
ได้แล้วสอง
อย่าง
ลด
คิว
ลดของ
ยศ 55
เย้ เตงน่ารักที่สุดเลย
55
โอ้ยกูเข้าไม่ได้วะ
อุ้ยเตงมีตัว
ช่วยอยู่ก่อน
ข้างบนตัวเตงอยู่ตรงไหน
โอ้
หลังเข้า
เปิดแม่งไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนวะ
เออ
แป๊บนึงนะอะไรด้วยนะเมื่อกี้พิมพ์ว่าอะไรนะเทดดี้
โอเคโอเคโอเค เอ้า เออมันเยอะเกินอ่ะมันชุบไม่ทันเอิร์ธ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยทางก็ไม่เป็นไรปล่อยเลย เชื่อมเขาเชื่อมเขา
โอเค
คีเท็จด้วย
คีเทสด้วย
อ๋อมันกดเชื่อมไม่ได้
ไม่สนใจโดฮือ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 
มัน มาตรงนี้เธอมาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่สนใจโดฮือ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 
สนใจสนใจ มาเลย ถ้ามันเป็นกล่องแสดงว่ามันตาย
เออ
โดนระเบิด100เธอเอาเลย
เตงมันขึ้นไป
โอเค
หลังเข้า
อุ้ยเธอเยอะจัด
โอ้ยเยอะเกินเขาโดน
เออไม่เป็นไรเธอ
แมงกูตายอ่ะ
มันเยอะจริงมันเยอะจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เธอมันจะขึ้นมาเอาเขาอ่ะตรงไอ้บออ่ะ
โอเคโอเค
สุคุนะกับโกโจนะครับ จะมาดูกันว่ามันจะเหมือนในเกมหรือเปล่า เอ้ยในเรื่องเปล่า
มาดิ ไม่เหมือนซองยาวยังน่าเล่นไหมน่าเล่นนะครับถ้ามี skin ถ้าไม่มี skin อย่าไปหาเล่นครับ
เฮดโดหรอ
แต่มันเป็นอีกแล้วอ่ะมันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องรีเกม
มันแปลว่าอะไรวะเธอ
ต้องรีเกม กระสุนซองจะหมดแล้วอะ
ทำเพื่ออะไรเนี่ย GM เนี่ย เขาได้มา ออกหมอกเนี่ย โอ้โอ้โอ้กดอะไรไม่ได้เลยแป๊บนึงนะเต้ง
แปลว่าไก่ วัดดีครับอ้ายป๋อง
สวัสดีครับ
โดนเมินหมดเลยฮือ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 
เออไม่ได้มือแป๊บนึงเล่นอยู่เฮ้ย มันตึงอยู่เห็นไหมเนี่ย
พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
แอดบิ๊กตบป๋อง5-4เนาะเนาะโด100ไม่สนใจแล้วฮือฮือฮือหนอกหนอก ไม่เห็น อกกะเอมยิงมันไป294ไม่ตุย
ระเบิดเยอะแยะยังวะ คูลดาวนานไม่ได้เล่นปืนรถคูลดาวอะ โอ้ยอะ ไม่ได้ต้องลงเนิน ไม่ว่าเหลือ3เองอะ
領域展開。無料空所。
มาดิกูไม่ตายกูมี skill ไม่กดให้มันโดนกูวะ
ไออ๋องอีกแล้ว Rocky Serious Rocky Serious
โอ้ย ขอเม็ดเดียวสวย อุ้ยหลังจะมาเนี่ย เชื่อโคตรแม่มึงเยอะจังวะ อุ้ย ไอ้บอลหมด 18วิ
ได้กี่ตาครับเนี่ย
ให้สี่ตา 10เหลือ6วิไอ้บอลเหลือ 5
แอดยายตุ๊ก999โดเล่นไร
ต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อนมันยิงกันอยู่
40ตาเลยหรอ พี่ขอบคุณครับ แอดบิ๊กตบป๋อง5-4ทั้งปี
อู้ไม่โดนได้ไงวะ สวยตรงนั้นตายเหลือข้างนอกตายตัวนี้เหลือ1ป่ะเออ ดาว เหลือ2 2เหลือ1 1 1 1 1
แอดยายตุ๊ก 999 เออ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 
แชมป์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  แชมป์มาแชมป์มา แชมป์จัดแชมป์จัด มาดิ
大丈夫。僕最強だから。
ต้องหาตำแหน่งมันก่อน ไปเก็บไอ้บอลโอ้ยไม่เดี๋ยว4ลูกน่าจะเหลือละ ขอแค่เจอมันก่อนอะ
領域展開。無料空所。
ขอแค่เจอมันก่อนไม่ใช่ปัญหา
かっこつけさせてもらうよ。
ถ้ากดแมลงกู่เราก็จะไม่มีคาถาไปใช้อ่ะดิเสียดายว่ะ มันยิงอยู่ขวาแหละไม่เห็นมันเฉยๆอะ อยู่แถวต้นไม้นี่แหละต้องมีสักต้นอ่ะ3ต้นนั้นอ่ะ ใช่แม่งมือเหงื่อออกวะ ไหนวะ เหลือ6ลูกละไอ้บอลเราโหลดไว้อยู่ โอเค
ปาระเบิดเลยโจนะเข้าสิง
ปลาไกลไม่ได้
อันนี้คือป๋องคุยกับตัวเองหรอ
เออคุยกับตัวเอง มาเดมาเดมาเด โอ้ยนี่แหละมันบินมาทางหน้านี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย มีที่ซูดไว้อีก7เหลือ มันจะกดอยู่ที่เชนใครใช่ไหมวะ ตัวเดียว ต้นไม้ไม่มีว่ะแสดงว่าอยู่หลังหินแน่เลย7ลูกน่าจะเจาะไม่หมดหรอกถ้าไม่โดนทะลุไอ้บอล มาจากข้างล่าง
ท้า 1-1เลว
領域展開。
โอ้ยเชี่ยเกือบหมดหลอดกู
無料空所。
โอ้มันยิงรัว มาดิน้อง มาดิวะ แชมป์เว้ยกูแชมป์เว้ยเชี่ย บวก76เลย
That's right, I'm the game champ.
21 อีลิมอะ